ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเรา Mitsubishi Liger นะครับ ก็จะมีเกร็ดความรู้นะครับสาระเล็กๆน้อยๆนะครับ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานนะครับของรถ Mitsubishi ไทรทัน นะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการบำรุงรักษาและการใช้งานของตัวระบบสายพานราวลิ้นนะครับผมก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับสำหรับตัวสายพานราวลิ้นนะครับ ก็มีความสำคัญนะครับในการเคลื่อนนะครับ การทำงานเครื่องยนต์นะครับ ระหว่างตัวเพลาข้อเหวี่ยงครับ แล้วก็มันสามารถที่จะทำงานนะครับ ระหว่างเพลาข้อเหวี่ยงที่มาขับเคลื่อนตัวเพลาราวลิ้นนะครับ กับตัววาล์วไอดีไอเสียนะครับ ให้ทำงานสัมพันธ์กันนะครับตอนนี้ความสำคัญของการทำงานเขาเนี่ยก็จะช่วยทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้ถูกต้องนะครับ จะมีความแม่นยำในการทำงานของตัววาล์วแล้วก็ตัวลูกสูบเวลาขึ้นลงนะครับ แล้วก็ตัวสายพานราวลิ้นนะครับ ที่อยู่บริเวณหน้าเครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะมีอายุการใช้งานเหมือนกันนะครับ ที่อยู่ภายในเครื่องยนต์นะครับ ตัวสายพานราวลิ้นนะครับ ก็จะถูกกำหนดการเปลี่ยนนะครับ หรือการใช้งานเนี่ยต้องอยู่ที่ หนึ่งแสนกิโลนะครับ ที่เราจะต้องเปลี่ยนกันนะครับในชิ้นส่วนตัวสายพานก็จะมีตัวลูกรอกนะครับทำงานด้วยกัน แล้วก็มีชิ้นส่วนอื่นอีกมากมายนะครับ ที่จะต้องเปลี่ยน และที่สำคัญนะครับ ตัวหนึ่งที่จะต้องทำการเปลี่ยนคู่กันไปด้วยนะครับ ก็คือปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำภายในห้องเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นตัวที่นะครับ ขับเคลื่อนตัวน้ำยาหม้อน้ำนะครับ เพื่อระบายความร้อนให้กับตัวเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ตัวนี้ก็จะมีอายุการใช้งาน หนึ่งแสนกิโลเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นปั๊มน้ำมิตซูบิชิแท้นะครับ ซึ่งมีอายุการใช้งานยาวนานนะครับ หนึ่งแสนกิโลขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะจะต้องเปลี่ยนพร้อมกับตัวสายพานราวลิ้นคู่กันไปด้วยเลยครับผมอ่าอันนี้นะครับ มันจะมีผลกระทบอะไรบ้างนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เปลี่ยนตามระยะนะครับ ระยะที่ควรจะเปลี่ยน หนึ่งแสนกิโลนะครับ เราข้ามไปหรือว่าไม่ได้เปลี่ยนตามระยะเนี่ยจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่าจะเกิดอะไรบ้าง สายพานราวลิ้นนะครับ ถ้าใช้งานเกินกว่า หนึ่งแสนกิโลขึ้นไปนะครับ ถ้าสมมุติเราใช้งานไปแล้วมันขาด สายพานราวลิ้นขาดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ตัวลูกสูบนะครับ ที่วิ่งขึ้นลงระหว่างที่เครื่องยนต์ทำงานจะไปชนกับตัววาล์วไอดีไอเสียนะครับทำให้เกิดความเสียหายแก่ตัวลูกสูบและก็ตัววาล์วทำให้เครื่องยนต์เกิดการเสียหายอย่างมากนะครับ ตรงบริเวณนะครับ ก็จะมีการกระทบกระแทกกันนะครับทำให้เกิดความเสียหายจะต้องเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงในการนะครับโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ถอดออกมาเปลี่ยนวาล์วแล้วก็เปลี่ยนลูกสูบนะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนอะไหล่ตามระยะที่เรากำหนดให้ที่แสนกิโลซึ่งมีความสำคัญมากนะครับ ก็นะครับควรจะเปลี่ยนให้ตรงตามระยะนะครับ เพื่อการใช้งานของตัวรถยนต์ให้ดีขึ้น แล้วก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนี่ยมาแนะนำประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราติดตามนะครับ ว่าเราจะมีคลิปวิดีโอหรือว่าการแนะนำในส่วนของการใช้งานด้านอื่นมาเพิ่มเติมให้ทีหลังนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ